สวัสดีครับ อยู่กับช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ by เซลหนุ่มนะครับ วันนี้เอาตัว New Super Cub มาให้ชมกันนะนะครับ ก็จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็น New Color นะครับอ่าเป็น New Color เป็นตัวใหม่เนาะที่จะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวที่เอามาให้ชมกันก็จะเป็นสีเทาขาวนะครับอ่าเป็นเทาแลมโบนะครับ อ่าสำหรับสีตัวใหม่นะครับ ก็จะมีสีเทาขาวนะครับ แล้วก็จะมี สีเขียว สีดำ แล้วก็สีแดงขาวนะครับ มีทั้งหมดสี่สีนะครับ อ่าก็จะตัด สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินออกเนาะนะครับ เพิ่มสีเทาแล้วก็สีเขียวเข้ามาแทนนะครับ สำหรับตัวระบบเครื่องยนต์เองก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซีเนาะนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนโฉมนะครับ ก็ยังเป็นตัว ไฟกลมนะครับ ไฟสองชั้นต่ำสูงเหมือนเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็น ไฟแบบหลอดนะครับ ก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สำหรับตัวที่เปลี่ยนนิดหน่อยก็จะเป็นตัว โลโก้ตรงนี้เนาะนะครับ ตัวสติกเกอร์ข้างหน้านะครับ เปลี่ยนนิดเดียวนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนตัวสีรถแค่นั้นเองนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ สาย คลาสสิกนะครับ ก็แนะนำนะครับ ตัวนี้ นะ ประหยัดน้ำมันทนนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะนะครับ ในส่วนของตัว Super Cub ประมาณนี้นะครับ สวยมีเอกลักษณ์นะครับ เป็นรถคลาสสิก ในรุ่นของ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ นี่นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็มาได้นะครับ หรือว่า เข้าไปดูได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านเนาะน่าจะเข้า ทุกโชว์รูมแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ